โย what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาวัยรุ่นดูไบวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Warzone Mobile กันนะท่านผู้ชมนะอืมก็เป็น patch ใหม่นะครับ patch สี่จุดศูนย์ นะท่านผู้ชมนะ มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครที่จะเล่น patch สี่จุดศูนย์ นี่มีการอัปเดตในส่วนของ Black Ops หก เข้ามานะเออภาคนี้ก็จะรวม Black Ops หกอ่า Modern Warfare สาม Modern Warfare หนึ่ง นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ด่านที่เข้ามาก็เป็นด่าน Nuketown อ่า Nuketown นะ แล้วก็ตัวละครใหม่ๆ อย่างเช่นตัวนี้ที่ผมเล่นอยู่นะครับ เป็นตัวละครอ่าชื่อว่านิรันดร์นะท่านผู้ชมนะ เออ ตัวละครนิรันดร์นะครับอ่าใน Black Ops หก นะครับ เป็นตัวละครไทยนะท่านผู้ชมนะ นี่ อันนี้ก็ด่านจากอ่า Modern Warfare สาม นะท่านผู้ชมนะ เออ ยังไงก็ ไปหาโหลดมาเล่นได้นะท่านผู้ชมนะสำหรับอาจจะตัว map นี้นะท่านผู้ชมนะโคตรหล่อโคตรเท่ไปโอเค let's go นะ ก็มือถือที่รองรับนะครับ การใช้งานนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะท่านผู้ชมเนาะเออที่จะอัปเดตใหม่นะครับเป็น สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็จะรองรับในส่วนของมือถือที่เป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูยิงก่อน ว้าก็มือถือที่เป็น อ่าในส่วนของ Android สิบสี่ นะ Android สิบสี่ ขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมนะเออก็เหมาะสำหรับ Android สิบสี่ ขึ้นไปนะครับ อ่าพี่บอกเลยว่าโคตรตึงโคตรอันตรายนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ในส่วนของ ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon แปด Gen สอง Snapdragon แปด Gen สาม นะท่านผู้ชมนะ Dimensity แปดพัน นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็แปดไอ้ Dimensity แปดพันสอง แปดพันสาม นะครับท่านผู้ชมนะ อืม แล้วก็ชิป Apple เอ สิบห้า นะท่านผู้ชม ตอนนั้นก็จะเหมาะสมเหมาะสมนะ <laughs> กลัวตีกลัวตึงอันนี้ผมเล่นนะโหมดนี้ก็ เอ้พี่ก็ไม่อยากจะโชว์โม้เท่าไหร่หรอกนะครับก็อันนี้ปรับภาพสุดเลยนะท่านผู้ชมนะ ได้ประมาณนะเก้าสิบตึงๆ สวยแตกหนึ่ง เอาจ้าเอาจ้า โอ้ยโอ้โหลูกพี่ก็โหดเกินหัวหน้า มาเว้ยมาเว้ยด่าไปดิโอดิบูรุตบาว เว้ยเว้ยเว้ย ไหวแตกแตกแตก เอาเว้ยเอาเว้ยมาดิ สวยครับสวยครับ ระบบการยิงก็จะเป็น Black Ops หกนะเหมือนกับ Black Ops หกนี่มีปุ่มมาใหม่เอ้ยอะไรวะเนี่ยโดนอะไรวะ นี่นะครับเราสามารถที่กระโดดกระโดดอ่ากระโดดหมอบอย่างนี้ได้นะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็กระโดดเอียงตัวหมอบอย่างนี้แล้วก็ยิงได้นะโคตรเท่ผมบอกโคตรโคตรชอบระบบนี้เลยแบบ พูดหน่อยสวย ตูดตูด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหอหอ ลำหอมันก่อนดู เอาดิ นี่ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยลำหอลำหอมันก่อน นี่โอ้ย มันมาจากไหนวะคุณดู วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งปั๊บปั๊บอันนี้ก่อน เอาละมาดิครับคนดู ดาบุยดูดุดบูดุดมา เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ แป๊บนึงนะคนดูนะ ปั๊บจอปั๊บจออยู่ เนี่ยทำไมเกมมันไม่ขึ้น เนี่ยการ์ด capture มันชอบเป็นอย่างเงี้ยนะโอ้ย ถอดปุ๊บเสียบปั๊บนี่ไม่มา เอาละ มาละ กว่าจะมาได้เนาะ เอาเว้ยลุย เอาดิเอาดิ เอ เค โนตึงแล้วอ่ะคนดู อุ้ย สวยครับ สวยครับ ล่วง เอาดิเอาดิถ้าอยากเจอก็มาเลยครับอยากเปิดก็อยากเกิดก็เปิดเลย ไหวเก็บสองโอ้โหโคตรตึงกระสุนหมดแล้วนี่ นี่ต้องดาบเหลาครับนี่รันดาบเหลา โอ้ย อะไรวะน่ะ <laughs> ระเบิดใครวะ ดาบุยตุดุดบูดุดเปล่า โอเค โทรเรียกซีฮัลโหลก่อน สวยครับหัวแตก อันนี้เป็นเคมโบเดียจัดเลยแต่กระสุนมันเอามันเอาลงมันน้อยลงจังเลยวะ เกม อุ้ยโอ้ย มาจากไหนวะเนี่ย ไปลุย ก็ยังได้อยู่ก็ยังได้อยู่ฟืบสไลด์หนึ่ง ไหวครับเก็บสองเอาดิ เก็บสามโอ้โหเอาเอาจัดเอาจัดคนดู เก็บสี่แล้วเนี่ยโอ้โหเกือบเก็บห้านะ <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยมาดิมาดิ อือโอ้โหไอ้นี่แม่งโหดว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องมันเป็นมันเป็นงานนะนี่คนดู ไปฮัลโหลแป๊บ อยากเล่นด่าน Nuketown นะ มันเอาด่าน Nuketown ไปไหนวะ แล้วไอ้ด่านด่านไอ้ด่าน Hotel นั่นก็หายไปเลยนะตั้งแต่ช่วงเปิดมาน่ะตอน beta นี่มันเอาออกไปเลย น่าจะเลือกห้องเล่นได้นะ โอ้ยเล่นโหดแต่ว่าไอ้หนุ่มนี่ เอาเว้ยเอาเว้ย ทำไมภาพกูเหมือนกระหลวดจังวะผมอันนี้พี่ถือว่าพี่ปั๊บสุดแล้วนี่ เฮ้ย เพเฉยวะน่ะ ดาบอดี้บูดี้ดูดูไป เอาเรื่องเอาเรื่อง ไป คลิปครับ แต่เราก็ปรับภาพสุดหมดแล้วนี่ Play again นะ ผมไปดูเมนูก่อนนะ เอาละมาคนดูเดี๋ยวเราจะ ทำการปรับ gear up เออมีหลายคนถามนะครับว่าตัวนิรันเนี่ย ไปดูตรงไหนนะไปที่ gear up ด้านล่างซ้ายมือนะนี่ gear up ด้านล่างซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมนะเออสำหรับคนที่จะเอามานะท่านผู้ชมนะแล้วก็ไปเลือกโอเปอเรเตอร์นะครับมันจะมีมุมขวามือเนี่ยเห็นไหมคำว่า Modern Warfare เนี่ยตรงเนี้ยกดติ๊กขึ้นมาแล้วเลือก Black Ops หกนะ นี่แล้วมันก็จะขึ้นตัวหมดเลยนะครับเราอยากเล่นตัวไหนใน Black Ops หกก็เลือกได้นะเห็นไหมตัว Woods อันนี้มี skin ถ้ามีเลขสามด้านบนหรือเลขหนึ่งเลขสองนี่ก็จะเป็น skin ที่มีนะครับนี่เห็นไหม skin ที่มี นะครับนี่ เคอร์ต่อเคอร์เทนะครับผมก็จะเล่นตัวนิรันอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ เออนิรันมันหล่อเท่อยู่แล้วนะครับตัวเรา นี่ skin คนไทยซะด้วยเคอร์ตึงคนใต้คนใต้ ก็เดี๋ยวจะแต่งปืนสักหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เอ เค ตรงนี้ Suppress Actually อันไหนเพิ่มขึ้นมาเยอะเอ้ยลองดู detail ที่บวกลบ มันขึ้นมานิดเดียวผมมองไม่เห็นนะ อันนี้ใช้ได้นะครับ โอเค วันนี้ damage เพิ่มว่ะ นี่กลับจับ grip หน้าเลย เพิ่มมานิดนึงใส่ได้อยู่ใส่ได้ห้าอันนะคนดูของแต่งอะไรพวกเนี้ย magazine magazine นี่ควรไหมวะควรคนดู handling บวกเพิ่ม damage นี่สี่สิบราว หกสิบ โอ้ใส่ได้สอง mag เองนะคนดูต่อต่อหนึ่งอันนะ โอเคเต็มแล้วแหละห้าอันนะครับ customize นี่เห็นไหม นี่ใส่ได้นี่ของที่ผมแบบเล่นเก็บมาตั้งแต่ ตั้งแต่อ่า patch ที่แล้วอ่ะ ถ้าเป็น patch เก่าๆมันก็ใช้งานได้นะท่านผู้ชมนะก็เล่นได้ปกติแหละแต่เป็นแต่แต่มันจะไม่ใช่หน้าต่างแบบนี้นะครับ ไม่ได้เอา Black Ops Black Ops หกมานะโอเคใส่แล้วอันนี้ ใส่สีได้ไหมวะสี ดี ที เออ Active เอ้ยกระชากวิญญาณจัดคนดู นี่ เอ เค กระชากวิญญาณครับ camo นี่ใส่ไม่ได้นะ ฟีเจอร์นี่ยังล็อกอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ อันนี้ผมปรับ setting สุดแล้วนี่หว่า สุดแล้วสุดแล้ว high high หมดแล้วแหละ Streaming Data นี่ เอฟ โอ วี เอฟ โอ วี ผมใช้แค่นี้จริงๆมันเพิ่มได้นะร้อยยี่สิบก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกเนาะอ่ะเราเปิดร้อยยี่สิบแล้วกัน มา มันดู ขอให้ได้เล่นด่าน Nuketown อ่ะแค่นั้นแหละ อืม อืม รับรองว่าซิงแน่นอนถ้าได้เล่นด่าน Nuketown นะ ไปลุย ดาบุยดาบุดูดุดไป มาเว้ย เอาล่ะคนดู เลือกปืนก่อนนะครับ นี่ เอ เค เรา ไม่ใช่ด่าน Nuketown อีกแล้ว ด่านใหม่เหรอวะนี้ นี่ด่านเดิม เยอะนี่ movement ไวขึ้นนะอันนี้ เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้นี้วิ่งผ่านกันนี่ใครนี่ ฮะ มันมีมันมีฮออยู่ด้านบนนั่นน่ะ สวยนี่ยึดยึดยังวะตรงนี้จุดนี้ยึดแล้วยึดแล้ว อะไรมาก่อนโอ้โห เอ เค เราโหดจัดแน่นอนนะคนดูนะ เฮ้ย เอาดิเอาดิสวยฮอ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 ลำฮอก่อนเลย นี่เนี่ยล่วง วู้ฮู้ไปดิครับนี่รันเราสอยฮอโนตรึงอ่ะบอดี้เฮ้ยเฮ้ยเออ โอ้ยนี่นันแตกเลย บ้าเอ้ยไปลุย ไหวครับ จะมายึดมันจะมายึด มาอีกแล้วเนี่ยฮอฮอนมาอีกแล้วเอาดิหนึ่งนัดเว้ย เฮ้ย มาดิครับ นี่ อืมเกือบโดนมันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้ว นี่ดิ สวย <laughs> โอ้ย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 สองเม็ดไม่ล่วงว่ะ สองเม็ดไม่ล่วงสองเม็ดไม่ล่วงก็ต้องสามเม็ดดิครับอย่างนี้ นี่ดิต้องสามเม็ดดิครับอย่างนี้เว้ยมันถูกหลบได้คนดู เนืองมาเนือง เออ เออเกือบไปแล้วนั่นอ่ะโอ้ยเกมแม่งแพ้ก่อนอะไรวะ เพิ่งจะเข้าเกมนะเนี่ยเดี๋ยวแพ้แล้วเหรอ อะไรกันครับเนี่ย มาเว้ยมาเว้ยโหยบอกเลยว่าระดับนี้แล้วก็โหดแน่นอนนิรันโนตริง มาว่ะคนดูผมบอกเลย รับรองว่ายิงแบบนัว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 เว้ยคนดู โว้ ยึดจุดก่อน ยึดไว้เพื่อนสวย ยาฮู ปึ๊บ มาว่ะมาว่ะเอ้ยผมยังไม่เจอคนเลยนี่นะ ไม่เจอฝั่งศัตรูเลยนี่ไง ตุ๊ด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  โอ้ยอะไรวะ บ้ากะ ด่าบอยดิดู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 เบล มา สไลด์มาก่อนครับสวย สวยครับเพื่อน ถึงจัด อุ้ยฮอนมาอีกแล้ว มา เอาดาบมาลงรอลำ reload ศูนย์ก่อน เฮ้ยอะไรวะน่ะ missile มาโอ้ย อ๋ออ๋อ นี่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ <laughs> ใส่กระหอใส่กระหอนี่ร้านใส่กระหอ เออ อ๋อได้แลกอยู่ อ๋อมันหอมันจะแตกแล้วหอมันจะแตกแล้ว เออนี่แน่เป็นไงล่ะถึงกระหลวงถึงกระหลวง ถึงกระหลวงโอ้โห เอ้ย ไหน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 ควันออกควันออกควันออก ควันออกควันออกโอ้ย บ้านะ เอาปืนกลก็ได้วะ แตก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 ยาฮู นี่นันเรานี่นันเราสอยฮอไปแล้วคนรือเอาอะเอาอะโอ้ยนี่นันโดนตึงวิ อืมสวยสวยสวยอันนี้แม่งนิ้นปาระเบิดใส่วะ แม่งเหลี่ยมจัดเลย อุ้ยอือหือระเบิดระเบิด สวยเก็บสองเอาดินี่นันเก็บสอง อืมตัวนี้นันโนตรึงนะคนดูผมบอกให้ หยอโชโชโชดาบดาบนี่นันโนตึงหยอโอ้ เฮ้ยมันกระโดดหนีโคตรไวเลยอ่ะ หยอ โชโชเป็นไงน่ะล่วง ดาบทั้งเกมไม่ same ได้ไง same same but different no money no honey เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ กูดบอยเอ็ดกูเฟน same same <laughs> มันซุ่มอยู่ด้านบนเนี่ยเลยกาจะเหลี่ยม ป้อมปืนป้อมปืนสับป้อมปืนแม่งก่อนเลยสับด้วยดาบเนี่ยแหละ แตกซะ แตกไปเถอะเฮ้ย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  โอ้ยอันนี้มันยังไม่จบ อืม เจอกันเดี๋ยวเจอกันน้อง ยิงป้อมยิงป้อม ดาบแม่งฟันไม่เข้าหรอวะโอ้ยระเบิดไข่นั่งหน้าวะคนดู โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกมอ่า Call of Duty ไม่ใช่ Call of Duty Warzone Mobile นะครับท่านผู้ชมนะในภาค Black Ops หกนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าวู้ฮู้โคตรตึงนี่นันของจริง